สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดให้ความสนใจเลอันโด ปาเรเดสกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีม ถ้าหากพลาดเฟรงกี้เดยอง จากการรายงานของเลกิฟ กาเซตาเดลโลสปอร์ตรายงานว่ายูเวนตุสเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวนิโคโลซานิโอโลไปให้โรม่าพิจารณาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักเตะบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวเบื้องต้นกับทางม้าลายได้แล้ว ทั้งนี้ยูเวนตุสมีความตั้งใจที่จะขอยืมตัวซานิโอโลก่อน แล้วมีเงื่อนไขซื้อขาดในราคา ห้าสิบ ล้านยูโร อย่างไรก็ตาม ม้าลายต้องจัดการเรื่องการขายมัทไทเดลิกให้เสร็จสิ้นเสียก่อน วีนิซิอุส จูเนียร์มีสัญญากับเรอัลมาดริดจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาถือเป็นแกนหลักของสโมสร และมีส่วนช่วยพาทีมประสบความสำเร็จในซีซั่นล่าสุด ด้วยการคว้าแชมป์ลาลีกาและแชมเปี้ยนลีก ทั้งนี้มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่า ราชันชุดขาวได้ตกลงทางวาจากับวีนิซิอุสถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ และล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันว่าวีนิซิอุสต่อสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดไปแล้ว ซึ่งมีระยะเวลายาวไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยหลังจากนี้เรอัลมาดริดจะหาช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการประกาศอย่างเป็นทางการ บาร์เซโลนายังคงตั้งเป้าคว้าตัวเซซ่าอาร์ตปริกวยตากองหลังของเชลซีเป็นเป้าหมายหลักในซัมเมอร์นี้ แต่ยังไม่พร้อมจ่ายค่าตัว แปด ล้านยูโร จากการรายงานของโก บาร์เซโลนาเริ่มวางแผนคว้าตัวแบร์นาโดซิลวา แนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีม โดยหวังได้รับการช่วยเหลือจากจอร์จเมนเดส เอเย่นคนดัง จากการรายงานของมุนโดเดปอร์ติโว ปารีสแซงต์แชร์แมงขยับเข้าใกล้การคว้าตัว มิลานสคีเนีย กองหลังของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีม โดยหวังคว้าตัวด้วยค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร จากการรายงานของกาเซตาเดลโลสปอร์ต เลกิฟรายงานว่าลูคัสปาเกตาได้แจ้งไปยังลียง ถึงความต้องการย้ายทีมในหน้าร้อนนี้ ซึ่งสโมสรได้ตอบรับความต้องการของนักเตะแล้วแต่มีเงื่อนไขว่าสโมสรต้องได้ข้อเสนอที่น่าพอใจจากทีมที่อยากได้นักเตะไปร่วมทีม ซึ่งคาดว่าลียงตั้งค่าตัวปาเกต้าไว้จำนวนที่สูง โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่า โอ แอล อยากได้เงิน แปดสิบ ล้านยูโรสำหรับการย้ายทีม แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ตัวเลขอาจจะลดลงมาพอสมควร ทั้งนี้นิวคาสเซิลเป็นหนึ่งในทีมที่อยากได้นักเตะไปร่วมทีมมากที่สุด และอาจรวมถึงอาร์เซนอลด้วย ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ